สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันไม้จะพาเพื่อนๆครับ มาพบกับต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปพบกับต้นไม้ชนิดนี้ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาระพันไม้ด้วยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับต้น เหลืองปรีดียาธรครับเพื่อนๆนี่ครับ นะครับ ช่วงที่ผมถ่ายนี่ดอกเขาร่วงหมดแล้วนะครับเพื่อนๆ ที่จริงต้นเหลืองปรีดียาธร นะครับ ตามชื่อแล้วก็เลยนะครับ ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ เป็น พวงนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ ถ้าเขาออกดอก นะครับ ช่วงนี้ดอกเขาร่วงแล้วนะครับ ตอนที่ผมถ่าย เดี๋ยวมีโอกาสช่วงที่เขาออกดอกเนี่ยช่วงหน้าหนาวเนี่ย นะครับปลายหนาวนะครับ ก็จะมาถ่ายให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งครับว่าดอกเขาจะเต็มต้นยังไงนะครับ มาดูลักษณะ ลำต้นครับเพื่อนๆ นี่ครับ ลำต้นก็จะเป็นตะปุ่มตะปำแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นทรงไม้โบราณนะเพื่อนนี่เห็นไหมครับ ดูครับ ดูกิ่งดูก้านเขาครับ ไม้เขาจะเป็นออกแนวโบราณครับเพื่อนนี่ ทรงนี้นะครับ อันนี้คือต้นเหลืองปรีดียาธรนะเพื่อนดูลักษณะใบเขาครับ เนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนนี่ ใบเขาจะเป็นใบนี่ใบเขาจะแข็งนะครับนี่ เป็นทรงนี้นะครับออกสีเขียวๆขอบ เขียวอ่อนนะครับข้างในเขียวเข้มนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใบเขาจะแข็งๆนะเพื่อน นี่ใบแข็งๆแบบนี้ครับ ออกเป็นพุ่มแบบนี้นะครับ อันนี้คือ เหลืองปรีดียาธรนะเพื่อนนี่ครับ ถ้าครับบางถ้าออกมาจะเป็นสีเขียวก้านเขาได้ลำต้นจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ นี่ครับ พุ่มสวยอยู่ครับเพื่อนให้ร่มเงาอยู่นะครับ พุ่มสวยครับ การขยายพันธุ์ก็ใช้วิธีการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็การ ตอนกิ่งนะครับเพื่อนนี่ครับ สามารถตอนกิ่งเขาได้เลยตรงนี้ครับ นะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดก็ได้ครับเพื่อนเพาะเมล็ดก็จะเป็นต้นอ่อนออกมานะครับ นะครับ อันนี้ก็ ใบเขาครับนี่ดูใบก็ใบแบบนี้ครับ อันนี้คือใบของเขานะครับ อันนี้คือใบของต้นเหลืองปรีดียาธรครับเพื่อน นี่นะครับ นี่ครับดูกิ่งก้านนะครับนี่ครับลักษณะใบเป็นไม้ขนาดใหญ่นะเพื่อน ปลูกให้ร่มเงาแล้วก็ดอกเขาจะเป็นสีเหลือง สวยงามเลยครับ ถ้าเขาออกดอกนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ ต้นเหลืองปรีดียาธรครับเพื่อน เป็นไม้ใหญ่นะครับ ให้ร่มเงาครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ชื่อเขาก็เป็นมงคลอยู่แล้วครับ เหลืองปรีดียาธรครับเพื่อน ปลูกไว้ในบ้านนะครับ เป็นไม้มงคลให้ดอกสีเหลืองนะครับ ให้ร่มเงาแก่บ้านครับเพื่อน สวยงามครับ อันนี้คือต้นเหลืองปรีดียาธรนะครับ